โอ้ยมีคนมาต้อนรับเลย เจ้าขาวเจ้าดำ เออไม่มีอาหารให้กิน หมาเฝ้านาครับ หมาเฝ้านา อันนี้เจ้าดำนะครับ เจ้าขาว อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งตายแล้วนะครับ เจ้าแดง หมาพันธุ์อะไรไม่รู้ นี่มันหล่อเหมือนกันนะเนี่ย ดำ ดำ จุกติ๊กจุกติ๊ก นี่ตัวเมีย ไอ้ดำก็ตัวเมีย ตัวเมียทั้งคู่นะครับ